สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาพ้อกันอีกแล้วกับพี่ Madam Sri นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปอัปเดตเบิ่งต้นผักก่ามอยู่หลังเรือน ทุกคนรู้จักต้นผักก่ามบ่ อันนี้ก็น่าสิประมาณสามสิบปีแล้วยังบ่เคยเห็นต้นผักก่ามอยู่ที่เพิ่นเอามาแบบคั้นเป็นส้มผักหั้นแหม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมัน เดี๋ยวสลับกล้องหลังให้เบิ่งเลยเด้อ นี่ค่ะ ต้นผักก่ามหรือว่าต้นผักกุ่มนั่นเอง เบิ่งเด้อ นี่ ใบมันเป็นแบบนี้ ใบเป็นแบบนี้ ที่เพิ่นเคยเอายอดมันไปถ่าย <laughs> เอ้อ บ่แม่น เอายอดมันไปเฮ็ดเป็นคั้นส้มผักหั้นแหม อั่น แม่บอกว่ายอดอ่อนกับดอกอ่อนมันน่ะเอาไปแช่น้ำประมาณสามคืน แล้วก็จากนั้นก็คั้นส้ม บ่รู้ดอก บ่เคยเฮ็ด แล้วก็บ่รู้วิธีการเฮ็ดพร้อม แต่ว่าฟังเพิ่นเว้ามานะคะ นี่เป็นโคนมัน แต่กี้ต้นน้อยน้อยหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าทุกคนย้อนไปดูคลิปเก่าเก่าเนาะ ที่พี่เคยขุดเอาดินแถวแถวบริเวณเนี่ย ไปปลูกเพาะอั่นต้น อั่นเมล็ดม่อนไข่หั้นแหม มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งย้อนไปเบิ่งก็ได้เด้อค่ะ ต้นเนี่ยยังน้อยน้อยอยู่ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานนี้ แต่ว่าตอนนี้เนาะแตกแขนงออกมาเป็นสองกิ่งก้านสาขา แล้วก็มีแตกกอออกไปอีกเป็นกิ่งใหญ่ใหญ่ขึ้นไป สูงขึ้นไปข้างบน ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสิพาอ้อมไปเบิ่งทางนั้นอีก นี่ใบมัน ตอนนี้บ่มียอดอ่อน มีแต่เป็นยอดแก่ทั้งนั้นเลย เป็นไม้ยืนต้นเนาะ ไม้ยืนต้น ลำต้นมันก็สิ คันแม่นต้นใหญ่ไปทางหน้าก็สิมีความแข็งแรงอยู่ค่ะ คิดว่าก็สิเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่เป็นไม้เนื้อแข็งหรือเนื้ออ่อนก็บ่จักล่ะเนาะ ทีนี้ อะ นี่คือต้นของเขา บัดนี้สิพาไปเบิ่งความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง หว่างหนึ่งอะถ่ายเป็นคลิปสั้น แต่ว่าตอนนี้สิถ่ายเป็นคลิปยาวแม่นบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันมีหน่วย หน่วยที่มันหลงเหลืออยู่จากการที่มันเป็นดอกอะ เพิ่นเก็บบ่เบิดเนาะ ต้นมันมีหน่วยเดะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเป็นหน่วยของต้นผักก่าม นี่จ้าต้น แล้วก็นี่หน่วยมัน ซูมให้เบิ่งใกล้ใกล้ เบิ่ง หน่วยมันสิคล้ายคล้ายกับหมากละมุดแต่ว่าใหญ่กว่า ความรู้สึกว่าเหมือนหมากละมุด แต่ก็บ่คือซะทีเดียว เพราะว่าหมากละมุดมันสิเป็นผลไม้เนื้ออ่อนเนาะ แต่ว่าบ่มั่นใจคือกันว่า เอ่อ ผักก่ามนี่ ลูกของมันนี่ มันสามารถกินได้บ่ อันนี้บ่รู้เนาะ แวะไปถามแม่เบิ่งแล้ว แม่เพิ่นก็บอกว่าบ่รู้คือกัน <laughs> ยายเลาก็บ่รู้คือกัน มีอยู่สองหน่วยค่ะ นี่หน่วยข้างเทิงแล้วก็อยู่ถัดลงมาเป็นหน่วยอยู่ข้างล่าง โอ้ย กล้องก็บ่ตรง บ่ซื่อบ่ตรง โฟกัสบ่ เออ โฟกัสแล้วนี่ แม่บอกว่าเก็บไว้ลองเบิ่งว่าเวลามันหน่วยแก่คักคักนี่ มันสิเป็นจั่งใด เพิ่นก็บ่เคยเห็นคือกัน เพิ่นว่า ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้อัดเป็นคลิปยาวยาวเลยโดยที่บ่ได้ตัดคลิป อัดเป็นยาวยาวเลยโดยที่บ่ได้ต้องบ่ได้ตัดคลิปเนาะ แต่ว่าก็สิให้เบิ่งเป็นคลิปยาวยาวไปเลยแบบนี้นะคะ ต้นผักก่ามหรือว่าต้นผักกุ่ม แล้วแต่พื้นที่เอิ้นนะคะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้บอกพี่ Madam Sri แหน่ว่า บ้านซุมเจ้าเอิ้นต้นไม้ชนิดว่า ชนิดนี้ว่าอิหยัง ส่วนพี่ Madam Sri บ้านอยู่จังหวัดสกลนครเอิ้นว่าต้นผักก่ามเนาะ รู้แต่ว่าเอาไว้ถ้าคั้นส้ม แล้วก็ลืมรสชาติไปแล้วว่าส้มผักก่ามมันมีรสชาติเป็นจั่งใดนะคะ โอเคค่ะ มื้อนี้ก็ให้เบิ่งเป็นคลิปยาวๆเลย ฝากไว้เท่านี้จ้า โอกาสหน้าพ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีจ้า บ๊าย